สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมนะ มาถึงแล้วนะท่านผู้ชมที่วัดผีเรือล่มนะท่านผู้ชมนะสำหรับในวันนี้นะท่านผู้ชม มาถึงแล้วเดินทางมาเกือบหนึ่งชั่วโมงนะท่านผู้ชมนะจากบ้านแอดมินมานะท่านผู้ชมสำหรับชัยเช้านี้เนาะ เป็นอย่างไรกันบ้างท่านผู้ชมกินข้าวกินน้ำกันหรือยังในเช้านี้เนาะวันนี้แอดมินก็เดินทางมา ถึงที่วัดผีเรือล่มแล้วนะท่านผู้ชมกับบรรยากาศค่อนข้างเงียบนะท่านผู้ชมที่วัดผีเรือล่มเนาะ สำหรับในเช้านี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เนาะเราจะเข้าไปขอตัวเลขกับผีเรือล่มทั้งห้านะท่านผู้ชมกับไม้พายเนาะ จะติดตามแอดมินมานะท่านผู้ชมสำหรับในวันนี้เนาะ มาขอโชคขอลาภไปด้วยกันนะท่านผู้ชมสำหรับในวันนี้นะท่านผู้ชม ขอนไม้ท่านผู้ชมมาแปลกนะวันนี้ เอ๊ะขอนไม้อะไรนะท่านผู้ชมตรงนี้ มางวดนี้แปลกนะท่านผู้ชมมีขอนไม้ที่นี่ด้วย แล้วก็มีรอยแป้งรูปนะท่านผู้ชม ตรงนี้เนาะ เอ๊ะ ขอนไม้อันนี้คือขอนไม้อะไรนะท่านผู้ชม เห็นมีรอยแป้งมาลูบนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตรงนี้เนาะ ไม่ทราบว่าเป็นขอนไม้อะไรนะท่านผู้ชม เอ๊ะมองไปทำไมเหมือนแดงๆเหมือนสีเลือดจังเลยท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม แต่ว่าใน เอ๊ะมองด้วยตาเปล่าก็ไม่เห็นสีเลือดนะท่านผู้ชมแต่ทำไมเวลาถ่ายทำมันเป็นสีเหมือนสีเลือดท่านผู้ชมเนาะ เห็นไหมท่านผู้ชม เอ๊ะ มันคือขอนไม้อะไรไม่ทราบได้นะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะเห็นมีรอยแป้งรอยอะไรมาเนาะ มองไปในโทรศัพท์จะเหมือนสีแดงๆเหมือนสีเลือดนะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวเลขกันนะท่านผู้ชม ว่าจะมีตัวเลขตรงขอนไม้แห่งนี้กันหรือเปล่าท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาส่องด้วยกันนะครับ สายตาดีก็คงจะมองเห็นตัวเลขนะท่านผู้ชมสำหรับ ขอนไม้ตรงนี้เนาะที่อยู่ข้างเรือเลยนะท่านผู้ชม เห็นมีรอยแป้งคนมาลูบนะท่านผู้ชมเนาะ มาลูบแป้งมาขอหวยแน่นอนเลยนะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้เราก็มาดูนะท่านผู้ชม ตรงนี้เนาะ ก็จะเห็นตัวเลขหรือเปล่าท่านผู้ชม เดี๋ยวขอรูปแป้งก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวในคลิปที่สองเราค่อยไปขอตัวเลขกับไม้พายดีกว่านะท่านผู้ชมนะเอาคลิปนี้เป็นคลิปแรกของเราก่อนเนาะท่านผู้ชม ขออนุญาตนะครับ สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้ ขอตัวเลขเลยเด้อสองตัวตรงๆไม่เอาสามตัวหรอก สองตัวตรงๆก็พอ มีแมลงอะไรก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมดำๆบินอยู่แถวนี้เนาะ ขอสองตัวตรงๆเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อ ให้ลูกมองเห็นเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกด้วยเนาะให้แฟนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง เขาเห็นตัวเลขด้วยเนาะ ไม่ทราบว่าขอนไม้อะไรนะท่านผู้ชมเนาะที่อยู่ตรงนี้เนาะ อยู่ตรงเรือลำที่หนึ่งนะท่านผู้ชม ฝั่งนู้นจะเป็นไม้พายนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวคลิปที่สองเราจะไปขอที่ไม้พายเนาะ แต่คลิปนี้เรามาขอที่ตรงนี้ก่อนนะท่านผู้ชม แอดมินก็ไม่ทราบว่าเป็นขอนไม้อะไรนะท่านผู้ชมเนาะที่เขาเอามาวางข้างลำเรือตรงนี้นะท่านผู้ชม ใครเห็นตัวเลขตัวไหนก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมเนาะ แคปหน้าจอไว้นะครับ ก็เก็บไปพิจารณากันด้วยนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเนาะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะท่านผู้ชม มันมีแมลงดำๆบินอยู่นะท่านผู้ชมนะมันจะมันจะต่อยหรือเปล่าไม่รู้นะท่านผู้ชม มันเป็นตัวอะไรไม่รู้นะ แอดมินก็ไม่กล้านะท่านผู้ชมนะกลัวมันต่อยเนาะ เห็นไหมท่านผู้ชมที่เป็นแมลงดำๆบินอยู่ตรงแถวนี้นะท่านผู้ชมนะเห็นไหม นี่นะท่านผู้ชมมีแมลงตัวดำๆบินอยู่เนาะ คือตัวอะไรไม่รู้นะท่านผู้ชม เนี่ยบินกันอยู่ตัวดำๆนะท่านผู้ชมเห็นไหม เดี๋ยวแอดมินจะพามาส่องตัวเลขตรงนี้ก่อนนะท่านผู้ชม ตรงนี้แอดมินไม่ได้รูปนะท่านผู้ชมแต่มองเห็นเลขห้าเนาะ แต่ตรงที่ที่รูปไม่มองไม่เห็นนะท่านผู้ชม มองเห็นเป็นเลขห้านะครับตรงนี้ยังไม่ได้รูปนะท่านผู้ชมเนาะห้าอะไรท่านผู้ชม มองเห็นเป็นเลขห้าท่านผู้ชมตรงนี้เนาะเลขแปดอยู่ด้านหลังนะท่านผู้ชมคือตรงนี้เนาะ ห้าแปดนะท่านผู้ชมนะห้าแปดแปดห้านะท่านผู้ชมนี่เนาะเลขห้าเนาะ ส่วนติดกันจะเป็นเลขแปดนะครับตัวเล็กๆนะท่านผู้ชมเห็นเห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม ห้าแปดนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินคิดว่าน่าจะเป็นเลขแปดนะท่านผู้ชมตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ห้าแปดนะท่านผู้ชมเนาะ ห้าแปดนะท่านผู้ชมห้าแปดแปดห้านะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวแอดมินขอรูปอีกดูหน่อยนะท่านผู้ชม แต่เมื่อสักครู่นี้เรายังไม่ได้รูปเนาะแต่มองเห็นตัวเลขเป็นเลขห้าแปดนะท่านผู้ชมเนาะ สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้ขอให้มองเห็นตัวเลขชัดเจนด้วยนะครับ ขอสองตัวตรงๆเด้อในคลิปนี้เด้อ พอลูบไปเลขแปดมันหายนะท่านผู้ชม แต่เลขห้านี่ยังอยู่เนาะ ตรงที่ว่าเป็นเลขแปดกับเป็นเลขหกท่านผู้ชมเนาะ มันเลขสามหกหรือห้าหกอะท่านผู้ชม เนี่ย มันห้าหกท่านผู้ชมเนาะ ตอนแรกที่ยังไม่ได้รูปเป็นเหมือนเลขห้าแปดท่านผู้ชม พอรูปไปรูปมา ตรงเลขแปดกลายเป็นเลขหกซะงั้นนะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมห้าหกเนาะ เอาตอนที่เราเห็นครั้งแรกด้วยนะท่านผู้ชมนะห้าหกหกห้า ห้าแปดแปดห้านะครับสองคู่ชุดสวยๆจากช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมตัวเลขอยู่ตรงนี้นะครับ เลขหกตรงนี้เนาะอันนี้เลขห้านะท่านผู้ชม ห้าหกหกห้านะครับห้าแปดแปดห้าเนาะสองคู่ชุดสวยๆจากช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงเฮงนะครับท่านผู้ชมแอดมินก็จะพูดผิดพูดถูกเนาะต้องขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมอาจจะตื่นเต้นหรือเปล่าไม่รู้นะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะหากคุณชอบคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้คงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ